สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับรายการ Chiangmai Zoo variety นะครับวันนี้ครับอ้นพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่สวนสัตว์ Dusit ครับหรือว่าเขาดินนะครับปอดของคนกรุงเทพนั่นเองและวันนี้นะครับจะมีอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวตามอ้นไปดูเลยครับผม และวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับ Big Five แห่งแอฟริกานะครับแต่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวโทษนะครับรู้จัก Big Five แห่งแอฟริกาไหมครับ โอเค ครับก็เคยได้ยินไหมครับรู้จัก Big Five แห่งแอฟริกาไหมครับ ไม่รู้จักเลย สวัสดีครับโทษนะครับรู้จัก Big Five แห่งแอฟริกาไหมครับ
อ๋อไม่ครับพี่
ไม่รู้จัก สวัสดีครับรู้จัก Big Five แห่งแอฟริกาไหมครับ เขาไม่ตอบนะครับเขาไม่ตอบครับ ครับเราเจออีกคนนึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปถามเขากันนะครับว่ารู้จัก Big Five หรือเปล่านะครับ เอ่อรู้จัก Big Five ไหมครับ เขาบอกว่าคนข้างๆเขารู้จักครับเดี๋ยวถาม รู้จัก Big Five ไหมครับ เงียบๆอย่างนี้ไม่น่าจะรู้นะครับผม เอ่ออยากทราบว่ารู้จัก Big Five แห่งแอฟริกาไหมครับ
รู้จักครับ
แล้วประกอบด้วยตัวอะไรบ้างครับ
Big Five ของแอฟริกานะครับ ก็ประกอบไปด้วยช้าง ควายป่า สิงโต เสือดำเสือดาว แล้วก็แรดครับ
แล้วมันอยู่ตรงไหนเลยครับหามาตั้งนานแล้วไม่เจอเลย
Big Five นะครับจะอยู่ที่ สวนสัตว์นครราชสีมาครับ
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมถ้าวันนี้เราไม่ได้เจอ Big Five แห่งแอฟริกานะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ บิ๊กหงวนแทนครับผม
ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับสัตว์ป่าสงวนกันครับ สัตว์ป่าสงวนคือ สัตว์ป่าหายาก สิบห้า ชนิด ตามพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบห้า ภายในสวนสัตว์ดุสิตมีสัตว์ป่าสงวนด้วยกันถึง ห้า ชนิดครับ เรามาทำความรู้จักกันเลยครับ สมเสร็จเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายสัตว์หลายชนิดปนกัน ไม่ว่าจะมีรูปร่างอ้วนเหมือนหมู มีจมูกคล้ายงวงช้าง มีเท้าเหมือนแรด ด้วยเหตุนี้จึงถูกเรียกว่าสมเสร็จครับ เก้งหม้อมีลักษณะสีเข้มกว่าเก้งธรรมดา บริเวณลำตัวจะมีสีน้ำตาลเข้ม บริเวณโคนเขาจะมีขนยาวแน่นและฟูเป็นกระจุก ละองและละมั่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวกัน ละองคือเพศผู้ ละมั่งคือเพศเมีย เป็นกวางขนาดกลางที่มีรูปร่างสวยงาม ละองจะมีเขาโค้งยาวไปทางด้านหลัง ตีวงม้วนมาทางด้านหน้า ส่วนละมั่งจะตัวเล็กกว่าละองและไม่มีเขา เลียงผาเป็นสัตว์เท้ากีบคล้ายแพะ ลำตัวสั้น ขายาว ขนดำยาว ขนบริเวณตั้งแต่โคนเขาถึงหัวไหล่ ยาวและฟู นกกระเรียนอยู่ในตระกูลนกที่บินได้ขนาดใหญ่ที่สุด และบินได้สูงที่สุด บริเวณลำตัวจะมีสีเทาอ่อน บริเวณกระหม่อมจะไม่มีขน หนังเปลือยเปล่าสีอมเขียว ส่วนบริเวณลำคอและใบหน้าเปลือยเปล่า หนังขรุขระสีแดงหรือส้ม
และนี่นะครับก็คือบิ๊กหงวนครับสัตว์ป่าสงวนห้าชนิดครับในสวนสัตว์ดุสิตครับผม อ๋อและตอนนี้นะครับเวลาหมดหมดเวลาลงแล้วนะครับ สำหรับอาทิตย์หน้าครับรายการ Chiangmai Zoo variety จะพาท่านผู้ชมไปสวนสัตว์ไหนครับโปรดติดตามในตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ลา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  เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน